สวัสดีครับ พบกับผมช่องอะไหล่ด่วนหัวลำโพงครับผม วันนี้เดินทางออกจากพุทธมณฑลสายสามครับ เดินทางเข้าไปขึ้นของต่อที่หัวลำโพง อืม ทางก็จะ เป็นหลุมหน่อยนะครับ สายสามซอยสิบหกครับผมที่ผมอยู่ ขึ้นของกันต่อที่หัวลำโพงครับ ขณะนี้เวลาหกโมงครึ่ง น่าจะถึงหัวลำโพงประมาณ ทุ่มหน่อยๆนี่แหละครับผม เติมน้ำมันครับ ก่อนเราเดินทาง ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นพระชนนีนะครับ ก่อนถึงแยกตลิ่งชัน นี่เราจะเข้าหัวลำโพงเราจะตรงไป ปิ่นเกล้านะครับไปข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าเพื่อเข้าหัวลำโพง วันนี้รถเยอะครับเวลาหกโมงสี่สิบ แยกต่างระดับตลิ่งชันรถเยอะ บางวันก็รถน้อยนะครับแล้วแต่วัน ตอนนี้เราจะต่างระดับตลิ่งชันแล้ว มุ่งหน้าพระปิ่นเกล้านะครับวิ่งอยู่ใต้ทางยกระดับ ทางด่วน แยกซ้ายนี่ไปบางบัวทองนะครับรถเยอะมาก อันนี้เป็นมุมมองคนขับเลยนะครับ มุมมองที่ ระดับสายตาของผมนั่งเลยนะ รถบรรทุกก็จะมองเห็นประมาณนี้นะครับ ชัดเจนครับ เพชรเกษมเลี้ยวขวาแล้วเราตรงไปนะครับ บรรยากาศก่อน ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ก่อนข้ามสะพานมีการจัดงานนะครับ ฝั่ง ฝั่งธน สะพานพระปิ่นเกล้า บรรยากาศยามค่ำคืน พอเราข้ามสะพานมาแล้วก็ออกซ้ายนะครับ เราก็จะมาเจออนุสัยเอ้ย อนุชัยเอ้ย ไม่ใช่เราจะไปเจอ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโอ้ยตายดินถอยพันกันนะพี่น้องเอ้ย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ มันติดไฟแดงก่อน